จักไปที่ใดหรือทองพญา เจ้าก็อยู่กับแม่เจ้าที่คุ้มหลวงนี่นา เด็กดีเยี่ยงเจ้า ข้าทายว่า เจ้าต้องไปวัด ใช่เจ้าต้องไปวัดแน่ๆเมื่อใดบวชชีก็บอกข้ามา ข้าจะส่งอีพวกข้าไทยเอาข้าวเอาหวานไปถวาย
ขอบใจปิ่นมณี แต่ถ้าข้าต้องบวชเป็นนางชี แม่ข้าก็คงไม่ปล่อยให้ข้าอดตายดอก
นี่คงมารอส่งไอ้คลองภพกลับไปนอกเมืองสินะ เจ้านี่โง่เยี่ยงควาย คนดีมีชาติมีเชื้อ มีตั้งมากมาย ยายถึงลดตัวลงต่ำไปคบค้ากับลูกเจ้านางข้างรั้ว
อย่าก้าวร้าวถึงเจ้านางริมบึง แม่ข้าพูดเสมอว่าเจ้านางริมบึงเป็นคนดี
คำก็ดีสองคำก็ดี หากดีจริงจะถูกเจ้าพ่อเนรเทศไปให้พ้นหน้าหรือ หากข้าไม่เปรียบเจ้าเยี่ยงควาย ข้าก็ไม่รู้จะเปรียบเจ้าด้วยอันใดแล้วทองพญาเหย
ควายมันไม่ดีตรงไหนหรือ ปิ่นมณี ตอบข้ามาบัดเดี๋ยวนี้
แม่เจ้านี่สอนเจ้าดีนักนะ โดยเฉพาะเรื่องชั่วๆกะโหลกของเจ้า ก็เป็นดังกะลา ที่เอาแต่เรื่องชั่วๆไว้เต็มหัว
เจ้าย่า ข้าหาได้มีเจตนาร้ายไม่ ข้าแค่เกรงว่าทองพญา มันจะไปผสมกับเลือดต่ำๆ หรือว่าเจ้าย่าพอใจ ที่เห็นมันคอยมองเสลี่ยงส่งไอ้คลองภพกลับคุ้ม หรือว่าเจ้าย่าอยากเห็นควายอย่างทองพญา ก้มหน้ากินหญ้าแล้วเจ้าคะ
อย่าก้าวร้าวกับย่า ไปให้พ้นหน้าข้า ไป
ทำไมแล้วเจ้าคะ ทนฟังไม่ได้หรือเจ้าคะ
ปิ่นมณี
ต่อให้เอาก้อนเนื้ออันโอชะ มาวางไว้ตรงหน้าให้ควายมันกิน ควายมันก็ไม่กินดอก ควายมันเลือกที่จะกลับไปกินหญ้า ไม่ใช่เพราะควายมันโง่ดอกนะ แต่เพราะควายมันรู้จักเลือก คนกิเลสหนาปัญญาหยาบเยี่ยงเจ้ากับแม่ของเจ้า คงไม่แจ้งใจดอก เจ้ากลับไปได้แล้ว ก่อนที่จะโดนควายแถวนี้มันขวิดเอา
ถอดพิมพ์กันมา ต่อให้แผ่นดินกลบหน้าสามชาติเจ็ดชาติ ความชั่วมันก็ไม่มีวันสลายไปได้
มันกล้าด่าเจ้าถึงเพียงนี้จิ๋วหรือปิ่นมณี
เจ้าค่ะ ข้าอายจนแทบแทรกแผ่นดินหนี วันใดที่ข้ามีอำนาจ ข้าไม่ปล่อยมันไว้แน่ ทั้งหัวงอกหัวดำ เจ้านางเกศถวากับเจ้านางแก้วอากาศก็กระไรเลย ยืนนิ่งหาช่วยข้าไม่
อิสวะลอยน้ำนั่น ตัวมันยังไม่แน่ใจเลยว่ามีกี่หัว เจ้าหาควรใส่ใจไม่
ก็เพราะเพลิงพระนางครองแผ่นดิน